สรุปหนังสือผมจะสอนให้คุณรวย เขียนโดยรามิตเซที หนังสือผมจะสอนให้คุณรวย เป็นผลงานที่เขียนขึ้นเพื่อเปลี่ยนมุมมองของคนทั่วไป ที่มองว่าการจัดการเงินเป็นเรื่องยากและซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องสนุก เข้าใจง่าย และสามารถลงมือทำได้ทันที หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นเพียงแค่การออมเงิน แต่เน้นไปถึงการวางแผนชีวิตอย่างชาญฉลาด การลงทุน การใช้เงินอย่างมีสติ และการสร้างระบบการเงินส่วนตัวที่ยั่งยืน แนวคิดหลักของหนังสือ หนังสือเล่มนี้เสนอแนวคิดที่ชัดเจนว่า คนธรรมดาก็สามารถรวยได้ หากรู้จักใช้ระบบ ความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือผลลัพธ์จากการวางแผน การลงมือทำ และการสม่ำเสมอในการปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องอดออมแบบสุดโต่งหรือเล่นหุ้นเสี่ยงสูงเพื่อหวังรวยเร็ว หนึ่ง รู้จักตัวเองและเป้าหมายทางการเงิน จุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งคือการเข้าใจว่าตนเองต้องการอะไรในชีวิต เป้าหมายของคุณคืออิสระทางการเงิน การท่องเที่ยว การเกษียณเร็ว หรือการมีบ้านในฝัน เมื่อรู้เป้าหมายชัดเจน คุณจะสามารถวางแผนและเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ให้ตรงกับเป้าหมายนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ สอง เริ่มจัดการเงินอย่างเป็นระบบ ระบบการจัดการเงินที่ผู้เขียนแนะนำคือการแบ่งเงินออกเป็นส่วนต่างๆ ได้แก่ค่าใช้จ่ายจำเป็น เงินออม เงินลงทุน และเงินใช้จ่ายเพื่อความสุข การมีระบบนี้ช่วยให้เราใช้เงินอย่างมีวินัย ไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาซื้อของที่ชอบ เพราะรู้ว่าส่วนนั้นได้ถูกจัดไว้แล้ว สาม เคลียร์หนี้เสียก่อน แล้วค่อยเริ่มสร้างความมั่งคั่ง หนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง เป็นอุปสรรคสำคัญต่อความมั่งคั่ง การชำระหนี้ให้หมดก่อน เป็นการปลดล็อกภาระทางจิตใจ และเปิดทางให้เราสามารถเริ่มต้นสะสมความมั่งคั่งได้ โดยไม่ต้องถอยหลังทุกเดือนเพราะดอกเบี้ย สี่ เปิดบัญชีการเงินให้พร้อม ผู้เขียนแนะนำให้มีบัญชีที่หลากหลาย เช่นบัญชีออมทรัพย์ บัญชีใช้จ่าย บัญชีลงทุน และบัญชีสำรองฉุกเฉิน โดยให้แต่ละบัญชีมีบทบาทชัดเจน พร้อมตั้งระบบโอนเงินอัตโนมัติทุกเดือน เพื่อไม่ต้องพึ่งวินัยล้วนๆ และลดความลังเลใจในการออม ห้า การลงทุนคือเครื่องจักรผลิตเงิน เงินที่อยู่นิ่งๆ จะค่อยๆเสื่อมค่าตามเวลา การนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตในระยะยาว เช่นกองทุนรวม หุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ จะช่วยให้เงินทำงานแทนเราได้ แม้ในวันที่เราไม่ได้ทำงาน หก อย่ามัวแต่รอให้รู้ทุกอย่างก่อนเริ่ม หลายคนไม่กล้าลงทุนหรือวางแผนการเงิน เพราะคิดว่ายังไม่รู้พอ หนังสือเล่มนี้สอนว่า อย่ารอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จงเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่สามารถทำได้วันนี้ เช่นเริ่มออมเดือนละห้าร้อยบาท หรือศึกษาการลงทุนวันละสิบนาที ความรู้จะค่อยๆเพิ่มเมื่อเราลงมือทำ เจ็ด อัตโนมัติคือหัวใจของระบบการเงินที่ดี การสร้างระบบการโอนเงินอัตโนมัติในแต่ละเดือน ช่วยลดภาระในการคิดและตัดสินใจซ้ำๆ เช่นโอนเงินออมและลงทุนทันทีหลังเงินเดือนออก เป็นวิธีที่ช่วยให้เรารวยขึ้นโดยไม่ต้องใช้แรงมาก แปด ใช้เงินกับสิ่งที่รัก ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าควรจะรัก หนึ่งในแนวคิดที่ทรงพลังของหนังสือคือการใช้เงินอย่างมีความสุข ถ้าคุณรักการท่องเที่ยว คุณควรเก็บเงินเพื่อสิ่งนั้นโดยไม่รู้สึกผิด แต่ต้องแลกกับการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เช่นเลิกซื้อของที่ไม่ได้ใช้ หรือเลิกสมัครบริการรายเดือนที่ไม่เคยเปิดดูเลย เก้า อย่าให้สื่อหรือสังคมมากำหนดการเงินของคุณ ชีวิตทางการเงินที่ดีไม่จำเป็นต้องมีรถหรู บ้านใหญ่ หรือของแบรนด์เนม ผู้เขียนแนะนำให้เรากลับมาสำรวจว่า อะไรคือความสุขแท้จริงของเรา แล้วออกแบบชีวิตที่ตอบโจทย์นั้น แทนที่จะไล่ตามชีวิตในอุดมคติของคนอื่น สิบ ความมั่งคั่งคือการเลือกได้ เมื่อคุณมีระบบการเงินที่ดี คุณจะสามารถเลือกได้ว่าจะทำงานอะไร จะใช้ชีวิตแบบไหน จะหยุดพักเมื่อใด หรือจะช่วยเหลือใคร ความร่ำรวยไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่คืออิสรภาพในการตัดสินใจและการมีชีวิตในแบบที่คุณต้องการ บทสรุป ผมจะสอนให้คุณรวย ไม่ได้พูดถึงการรวยแบบฟุ่มเฟือยหรือทางลัดสู่เศรษฐี แต่พูดถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีเป้าหมาย และใช้ระบบที่ยั่งยืน หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการเปลี่ยนความสัมพันธ์กับเงิน ให้กลายเป็นความเข้าใจ ความมั่นใจ และความสามารถในการสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง ในแบบของตนเอง หากคุณกำลังรู้สึกสับสนกับการเงิน หรือต้องการวางแผนชีวิตระยะยาว หนังสือเล่มนี้คือคู่มือที่ชัดเจนเรียบง่าย และสามารถลงมือทำได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการเงินก่อน